เอ้ย
มึงเก็บไฟเลี้ยวไว้กระพริบงานฌาปนกิจผู้ปกครองมึงหรือไงทำไมไม่เปิดไฟเลี้ยว
เออ
มึงเป็นไร
เอ้ย
มึงบอกมันสัก3 ข้อดิทำไมไม่เปิดไฟเลี้ยววะ
ขอโทษพี่
แล้วถ้าแม่งเฉี่ยวชนขึ้นมา มึงดูรถกู มึงคิดว่ามันมีอะไหล่ซ่อมไหมรถกูมันเท่ขนาดเนี้ยมึงคิดว่ามีอะไหล่ซ่อมไหม
เอ้ย หนูขอโทษพี่สุดหล่อ
ตอนนี้ท่อก็รั่วด้วยสุดลงสุดหล่ออะไรกูไม่เคยใจอ่อนกับผู้หญิงแบบนี้
โอ้
กูไม่หลงคารมใครง่ายหรอก มึงรู้ไหมมันมีอะไหล่ซ่อมไหม
โอ้โหรถพี่ก็ยังไม่เป็นไรเลยยังเท่อยู่เลยพี่
ฮะ
รถยังสวยอยู่เลยพี่ยังไม่เป็นไรเลย
สุดยอดเลย อันนี้หายากมากเลยนะฮะ Suzuki FR 80ขี่ดีขี่ดีรุ่นนี้ขี่ดี
ใช่ไหมพี่โคตรเท่เลยอ่ะ
ชอบผมก็ชอบจริงผมหาซื้อผมหายากมากอันนี้คันนี้ได้มาจากสุพรรณ
เออ ใช่ โอ้โหสุดยอดเลย
โอ้รถรักเลยคุณคันนี้
ใช่เท่มากเลยพี่
สุดยอดเลย แต่เอาจริงอะ ควรเปิดไฟเลี้ยวนะมันเฉี่ยวชนเวลาจะเปลี่ยนเลนอะไรเงี้ย
ค่ะขอโทษค่ะพี่
แล้วดูแล้วรถใหม่ๆออกป้ายแดงมาด้วยแม่นางเขาไม่ถอดออกหรอกตอนออกจากศูนย์อะเชื่อผมมันเปิดได้มันใช้ได้
ได้ค่ะพี่หนูขอโทษโอ้แต่เท่มากเลยพี่
โอ้ยแน่นอนนี่ ประหยัดน้ำมันด้วยนะคันเนี้ย
โอ้โหสุดยอดเลยพี่
จริง ดู อันนี้ทำเองนะเนี่ย
โอ
สร้างขึ้น้เองเลย
สุดยอด